เล่นเน็ตอยู่ดีๆ เน็ตดันหมุนติ้วติ้วติ้วหรือขึ้นว่าขาดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เป็นแบบนี้เน็ตเราหมดหรือเปล่า เช็คเน็ตของเราได้ง่ายๆ ทำตามนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเช็คอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ว่าเน็ตของเราที่เราสมัครไปหมดวันไหนหรือว่าหมดวันนี้ไหม ซึ่งวิธีการเช็คนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของสำหรับใครที่ใช้ซิม AIS หรือ วันทูคอล นั่นเอง วิธีการเช็คของน้ำก็มีอยู่ 1 วิธีด้วยกัน อันดับแรกถ้าเราพร้อมแล้วให้เรากดเข้าไปที่แอปตัวนี้ค่ะ เป็นแอปการโทรสำหรับเครื่องโทรศัพท์ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นให้ทุกท่านนะคะ ทุกคนกดตามน้ำเลยนะ กดไปที่ดอกไม่มีดอกจันนะ กดไปที่ 12121 สี่เหลี่ยม 1 1 2 1 2 1 สี่เหลี่ยม ตามนี้นะคะ 1 2 1 2 1 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นระบบเขาก็จะส่งข้อความให้เราว่าเน็ตของเราเนี่ยคงเหลือเท่าไหร่ และจะหมดวันไหน นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะกดหรือว่ากดตัวนี้แล้ว มันยุ่งยาก ก็ให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะ เป็นแอป My AIS ก็ให้เราทำการลงทะเบียน จากนั้นเราก็สามารถเช็คได้แม้กระทั่งรายการอื่นๆที่เราต้องการเช็ค อย่างเช่นเราจะเช็ควันเน็ตหมด อันนี้เราก็สามารถเช็คได้ผ่านแอป My AIS นั่นเอง และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเช็ควันเน็ตหมดสำหรับใครที่ใช้ซิม AIS หรือ วันทูคอล ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ